พี่น้อง ผมมีภาพอีกภาพหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้จะเล่าให้พี่น้องฟัง ผมนั่งอยู่ข้างหลัง เพื่อมองปฏิกิริยาของเวที เก็บเกี่ยวซึมซับบรรยากาศของทุกการปราศัย เมื่อครู่ จังหวะที่แพทองธารชินวัตรสะดุดหยุดอึ้งไปครู่หนึ่ง ผมก็ตกใจครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ทราบว่าจังหวะสภาวะร่างกาย ก็มีช่วงเวลาที่อาจจะหายใจติดขัดหายใจไม่ทัน ผมรู้ว่าพี่น้องเอาใจช่วย ผมก็เอาใจช่วย ข้างหลังทุกคนก็เอาใจช่วย แต่พี่น้องรู้ไหมบนเวทีเนี่ยมีชายคนหนึ่ง นั่งน้ำตาคลออยู่บนเวที ชายคนนั้นชื่อพานทองแท้ชินวัตรพี่ชายเขา ผมเห็นสิ่งนี้ครับ และผมอยากจะบอกพี่น้องว่า วันที่นายกทักษิณเริ่มเข้าการเมือง น้องสองคนยังเล็กกว่านี้มาก วันที่นายกทักษิณถูกกระทำทางการเมือง น้องทั้งสองคนอาจจะไม่เคยคิดเข้าสู่การเมือง ไม่เคยคิดที่จะมาต้องเจอกับแรงเสียดทานทางการเมืองขนาดนี้ ในวันที่ทั้งคู่ลูกยังเล็ก ทั้งคู่ยอมที่จะเอาชีวิต เอาวิถีทางอนาคตของตัวเองแขวนขึ้นบนเส้นด้าย ซึ่งเป็นเส้นด้ายอันตราย ซึ่งเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความอำมหิต ซึ่งเป็นชะตากรรมที่ไม่มีใครในโลกนี้บอกได้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้า สองพี่น้องที่ไม่ใช่คนจนนะครับ ร่ำรวยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เพราะพ่อกับแม่ช่วยกันทำมา สองพี่น้องนี้ ชีวิตจะไม่มีลำบากใดๆเลยตลอดชาติไปจนถึงตราบลูกตราบหลาน จากทรัพย์สริงคารในธุรกิจของครอบครัวที่มีอยู่ แต่วันแบบนี้ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ พี่น้องครับ ไม่ใช่ความเป็นลูกทักษิณ ไม่ใช่ความเป็นทายาทอดีตนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่มันเป็นความหัวใจสู้ของคนหนุ่มคนสาวสองคนนี้ที่ยังรักประชาชนและอยากจะทำงานตอบแทนประชาชน ผมแน่ใจ ว่าเมื่อกี้ถ้าพานทองแท้ออกมาพยุงน้องได้ เขาจะทำแต่ ในเมื่อน้อง กำลังยืนประกาศตัวต่อคนทั้งประเทศ ว่าจะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ในเมื่อน้องถือธงนำทางการเมืองอยู่ ก็เอาใจช่วยอยู่ตรงนั้น แต่ผมมั่นใจ ว่าตลอดเส้นทางนี้แพทองธารจะปลอดภัยตลอดเส้นทางนี้จะไม่มีใครทำอะไรได้เพราะจะอยู่ในอ้อมกอดของประชาชน ผม ก็เหมือนกับหลายคนที่นั่งอยู่นี่นะครับ เราทำกันต่างหน้าที่ บางคนต้องสมัครสส บางคนต้องเป็นรัฐมนตรี บางคน ไม่ได้ลงสมัครอะไรใดๆ แต่เราหัวใจเดียวกัน เราอยู่ในพรรคไทยรักไทย เราอยู่ในพรรคพลังประชาชน เราอยู่ในพรรคเพื่อไทยเมื่อเราเห็นประชาชนลำบากเราจะไม่ทอดทิ้งเราจะไม่เดินหนีเราจะเดินหน้าเข้าไปแก้ปัญหากับประชาชน